เปิดผลชันสูตรแตงโมนิดาเบื้องต้นพบมีบาดแผลคล้ายถูกฟันหนึ่งแห่ง เมื่อเวลา 15:50 น.วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 65 รถตู้มูลนิธิร่วมกตัญญูนำร่างแตงโมมาถึงสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพื่อนำร่างเข้าไปให้แพทย์ผ่าชันสูตรอย่างละเอียดหลังจากนำเข้าห้องผ่าพิสูจน์แล้วเบิร์ตได้แจ้งให้กับไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ว่าแตงโมมีความประสงค์อยากให้นำร่างกายไปเป็นอาจารย์ใหญ่ให้แก่นักศึกษาแพทย์ได้เรียนโดยจะไปตามหาเอกสารการบริจาคร่างกายมาเป็นหลักฐานยืนยันต่อไปหรือหากมีอวัยวะใดสามารถนำไปบริจาคได้ก็ยินดีเพราะเป็นความตั้งใจของแตงโมที่เคยพูดไว้กับตนโดยไทยได้กล่าวว่าในระหว่างที่แพทย์มาชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นพบบาดแผลที่ต้นขาซ้ายด้านในมีความยาวประมาณ1ฟุตลักษณะเหมือนเป็นใบมีดฟันเวอะจนเห็นกระดูกยังไม่แน่ใจว่าเป็นใบมีดจากเรือลำเกิดเหตุหรือไม่เชื่อว่าหากเป็นใบมีดหรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุคงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แม้จะว่ายน้ำเก่งก็ตามโดยในเวลาต่อมาแพทย์ชันสูตรจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจยืนยันว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการขาดอากาศหายใจหลังจากที่จมน้ำไปแล้วร่างกายไม่มีบาดแผลบอบช้ำจากการถูกทำร้ายแต่อย่างใดมีเพียงบาดแผลที่ขาขวาด้านนอกเท่านั้นซึ่งต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกครั้งว่าจะสามารถเกิดจากใบพัดเรือได้หรือไม่ส่วนร่างของแตงโมนั้นญาติอยู่ระหว่างการติดต่อบทคริสหากยังไม่สามารถหาสถานที่ทำพิธีได้อาจจะฝากร่างไว้ที่สถาบันนิติเวชอีก1วันก่อนจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาในวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูความชัดเจนจากญาติอีกครั้ง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ